ศาลเจ้ากิวองเหียศาลเจ้าแห่งแรกในจังหวัดตรังที่จัดพิธีถือศีลกันปักและศาลเจ้าที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดตรังตักเกโฮสวัสดีครับมาพบกับอาจารย์อุ้มเสวนากันนะครับวันนี้อาจารย์อุ้มจะพามาเยี่ยมชมและสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดตรังก็คือศาลเจ้ากิวอ่องเหียเป็นสำเนียงของจีนฮกเกี้ยนนะครับแต่ผู้คนทั่วไปมักจะเรียกกันว่ากิวอ๋องหรือกิวอ่องเอียตั้งอยู่บนถนนท่ากลางในเขตเทศบาลนครตรังนะครับตามอักษรจีนที่จารึกเหนือประตูศาลเจ้าเป็นอักษรจีนที่จารึกอ่านตามสำเนียงจีนฮกเกี้ยนว่าตาวโบเกียงแปลว่าวังของพระแม่ตาวโบศาลเจ้าแห่งนี้ตั้งขึ้นเพื่อประกอบพิธีถือศีลกินผักของชาวจังหวัดตรังกันนะครับว่ากันว่าเมื่อประมาณหนึ่งร้อยหกสิบปีมาแล้วชาวจีนฮกเกี้ยนได้พากันอพยพมาทางเรือตามแม่น้ำตรังซึ่งชื่อเดิมเรียกว่าคลองท่าจีนตามชื่อหมู่บ้านที่ตั้งกันมาตั้งรกรากก็คือหมู่บ้านท่าจีนก่อนที่ทางราชการจะมาเปลี่ยนเป็นตำบลบางรักในเวลาต่อมาชาวจีนฮกเกี้ยนได้ร่วมกันตกลงให้นายหลิมก๊กจุ้ยอัญเชิญกระถางธูปกิ้วหงและคัมภีร์สวดมนต์ปักเต้าเกงภายในศาลเจ้าอาคารศาลเจ้ามีโต๊ะองค์ประธานซึ่งประดิษฐานองค์กิ้วหงไต่เตเตาโบ้หวนกุลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกหลายองค์และที่สำคัญที่นี่ไม่ใช้หลอดไฟแม้แต่ดวงเดียวในการให้แสงสว่างเลยครับพูดได้ว่ายังคงความเก่าแก่โบราณดั้งเดิมไว้อย่างสมบูรณ์ที่สุดส่วนมากคนก็จะมาขอพรกันเรื่องสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บหน้าที่การงานและมีการเสี่ยงทายเพื่อขอคำชี้แนะจากองค์พระด้วยนะครับและที่พลาดไม่ได้ก็คืออาจารย์อุ้มก็ได้ขอพรให้กับผู้ติดตามนะครับและกำลังรับชมณโอกาสนี้ด้วยสำหรับประเพณีถือศีลกินผักปีนี้อีกสถานที่หนึ่งที่อยากแนะนำก็คือศาลเจ้ากิ้วองเหียจังหวัดตรังแห่งนี้อีกที่นะครับที่อยากจะให้มาสักการะบูชาและร่วมพิธีกรรมกัน